การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษานายชลมบุตรแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำปาโมงวิทยาคาร โรงเรียนจำปาโมงวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ สองสองหก หมู่ สาม ตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี บริหารงานโดย นายชลมบุตรแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนและนางพิศราซินเม รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น รวม ยี่สิบห้า คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายชลมบุตรแสนเป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการศึกษา ได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จำปาโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานำเทคนิคการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ หรือ Deming Cycle มาใช้ดำเนินงานภายในโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนรวมศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ ผู้อำนวยการมีส่วนร่วมจัดทำแผนพัฒนาการจัดการของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษาตลอดจนการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบันและนำสารสนเทศไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านการจัดการศึกษาและให้ครูนำไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนผู้อำนวยการชลมบุตรแสนได้ดำเนินงานตามแผนการพัฒนาการจัดการของสถานศึกษาโดยแบ่งหน้าที่ให้ครูรับผิดชอบในแต่ละด้านและให้ครูปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่ได้กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดผู้อำนวยการให้การส่งเสริมสนับสนุนในด้านการจัดการศึกษา การนำเสนอผลงานสถานศึกษาที่มีรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด เผยแพร่ผลงานรูปแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้และขยายผลอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียนและคณะครูโรงเรียนจำปาโมงวิทยาคาร ผู้อำนวยการได้กำหนดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งและรายงานผลการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จัดทำรายงานประจำปี นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และรายงานไปยังหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้อำนวยการสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการจัดประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ชี้แจงนโยบายการดำเนินงานของโรงเรียน ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ ประสานความร่วมมือกับชุมชนในเรื่องต่างๆ ทำให้เกิดการดำเนินงานด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน ได้จัดประชุมปรึกษาหารือคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และบริบทของชุมชนโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ร่วมกำหนดแนวทางและรูปแบบ ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้เข้ามาใช้บริการภายในโรงเรียน และเพื่อสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานีอีกทั้งได้นำนโยบายด้านต่างๆ เข้ามาบริหารจัดการเรียนรู้ เช่น การนำหลักสูตรต้านทุจริต มาปรับใช้ในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การนำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มาบูรณาการในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยให้คณะครูและนักเรียน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนการสอน จัดทำคำสั่งมอบหมายหน้าที่ในการสอนให้แก่คณะครูจัดทำปฏิทินการนิเทศการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อนำผลการจัดกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียน มาวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียน จัดประชุมโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อนำปัญหามาหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน การจัดระบบการวัดและประเมินผล โดยใช้ระบบออนไลน์ หรือ เอส จี เอส และการบันทึกคะแนนในแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน ได้จัดประชุมคณะครูในโรงเรียน และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ผู้อำนวยการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตามคำสั่ง จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดทำบัญชีจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นปัจจุบัน มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้การบริหารงบประมาณของโรงเรียน ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สอง ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ให้การส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งในรูปแบบการอบรมแบบออนไลน์ และการประชุมเชิงปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดทำแผนพัฒนาตนเองและวิชาชีพ รายงานการปฏิบัติงาน และผลการประเมินตนเองเป็นรายบุคคล รายงานต่อผู้บังคับบัญชา ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง สาม ด้านอาคารสถานที่ ผู้อำนวยการได้มอบหมายให้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร โดยให้ครูแบ่งเขตรับผิดชอบให้แก่นักเรียน ได้ช่วยกันทำความสะอาด ดูแลต้นไม้ เก็บขยะ และทิ้งขยะให้ถูกที่ จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยจัดให้มีอินเทอร์เน็ตทุกอาคารเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียต่างๆ และให้ครูจัดสภาพห้องเรียนให้สะอาด มีมุมความรู้ในห้องเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านร่วมกับครูที่ปรึกษา ให้ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำรายงานนำเสนอเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาของนักเรียนร่วมกัน มอบหมายให้ครูที่ปรึกษา คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนยากจน นักเรียนพิการเรียนรวม ได้มีโอกาสในการศึกษาเท่าเทียมกับนักเรียนปกติ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ศึกษาค้นคว้าการบริหารจัดการจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และนำความรู้ที่ได้ มาพัฒนาและบริหารงานในด้านต่างๆ ทั้งสี่ฝ่ายภายในโรงเรียน ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน มีความเสียสละในการทำงาน เป็นผู้ที่นำหลักธรรมาภิบาลคือ การบริหารงานด้วยความโปร่งใส การมีส่วนร่วม มีความเสมอภาคและเที่ยงธรรม มาใช้ในการบริหารงาน นายชลมบุตรแสน เป็นผู้นำในกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้แก่คณะครู ได้รับทราบและเข้าใจ อีกทั้งยังเป็นผู้ร่วมกระบวนการกลุ่ม พี แอล ซี ภายในโรงเรียน ตลอดจนนำหลักของการครองตน ครองคนและครองงาน มายึดถือและปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการและบุคลากรภายในโรงเรียน ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และต่อองค์กร รักษาผลประโยชน์ภายในองค์กร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง รักษาระเบียบวินัย ดำเนินงานตามนโยบายต่างๆที่หน่วยงานต้นสังกัด และตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ เป็นผู้มีความตรงต่อเวลา เป็นผู้รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ในการรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม